ชัดไหม ชัดแล้วยัง ถ่ายแล้วนะยังโก้มันจะร้อนอีกมากเลยอะ นี่เพิ่มแอร์แล้วนะ ให้ห้องมันแบบ ว้าย รอบที่เจ็ดแล้วเหรอ อ๋อ อ๋อแซวเหรอ แป๊บหนึ่งนะ หายไปไหนวะ ชาร์จแบตไปด้วยเปล่าใช่หนูที่ชาร์จแบตออกแล้ว คือเมื่อกี้ เพิ่งทาลิปไปแล้วลิปมันหายไปไหนแล้ววะ เอ้ย งง วันนี้ใช่ไลฟ์เจ็ดครั้งเลยวันนี้จบวันนี้เลย เฮ้ย ใครกินลิปไปวะ ไม่เป็นไรใช้นี้ก็ได้ จะได้ฟังเพลงยัง เฮ้ยใจเย็นดิ พอคุยด้วยก็จะไล่ไปร้องเพลง พอร้องเพลงก็ หนี หน้าเป็นวุ้น คือมันไม่ชัดอีกแล้วเหรอ ไลฟ์มาห้าสี่นาทีแล้วเหรอ ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
เจ็ดชั่วโมง
ไปพอแล้วไปคุยด้วยละร้องเพลงดีกว่า <coughs> คือทำไมมันไม่ชัดวะเน็ตมันก็ คือเน็ตหลังๆมาคือเน็ตโทรศัพท์หนูเป็นอะไรไม่รู้เว้ยแบบบางทีก็โหลดไอจีไม่ได้ไลน์ก็ไม่เด้งงงไปหมดแล้ว
ฉันผ่านมาแล้ว
เขาบอกว่า <laughs> ฟิลดูผ่านวุ้นมะพร้าว เฮ้ยมันแย่อะ ทำไมเน็ตถึงเป็นแบบนี้วะ พูดไม่ได้ค่ะว่าใช้เน็ตของอะไร อัปเดตครั้งเครื่องครั้งล่าสุดเพิ่งอัปเดตเลย ไม่ไม่พูดไม่พูดไม่พูด ไม่ควรถามนะคะเรื่องนี้ มา อยากได้เพลงรักหรือว่าอยากได้เพลงเศร้าก่อน เพลงรักหรือเพลงเศร้าแต่ทุกคนอาจจะมีเพี้ยนนะวันนี้แบบ ไม่ใช่ที่ผ่านมาไม่เพี้ยนแต่ว่า วันนี้มันมีแบบโอกาสที่จะเพี้ยนสูง เสียงแคร็กอะไรเงี้ย เสียงไม่ถึง โอ้ยหรือว่าไลฟ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง ฮะบิน โอ้ย เพลงรัก มันกลับมาหรือยังอะ
เด็กออกใหม่ๆมันไม่ลอง เด็กขอบใหม่ๆมันไม่ลองนะ ไอ้ดำมันมันลอง ทำแบบนี้ก็อยาก
ขอไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
ลองเนี่ย
อันนี้มัน เป็น
แล้วออกใหม่ๆเนี่ยมันไม่ลองอ่ะทำแบบเนี้ยละ
ไม่ถึงหนึ่งนาที แป๊บนึงเอ้ยชัดแล้วเหรอ
น่ะ
ชัดแล้วใช่ไหม
ก็แบบนี้ก็อยาก
เลย
ดูดิ
โอเค มันร้อยเก้าสิบสองอีกแล้วอะ
โอ้ย ตายพอดี ออกใหม่ๆเลือดไปเลย โอ้ย มันทำแรงไงอยากทำแบบเนี้ยละ คนอยากทำแบบนี้ละ เนี่ย
คือตอนแรกเน็ตอะมันขึ้นแบบแปดร้อยถึงแบบ เก้าร้อยเลยนะเว้ย
โอ้ย
มันขึ้นสีเขียวตอนนี้ไม่กลายเป็นสีแดงมันเหลือสามร้อยปกติไลฟ์คือมันไม่ชัดแบบนี้หรอ
มันทำแรงได้แล้ว ดูดิ
ที่ผ่านมาคือไลฟ์มันไม่ชัดแบบดูผ่านวุ้นมะพร้าวมาโดยตลอดเลยเหรอ
โอ้ย พอดีสายหลบอยู่กันนี่ไม่ตัด
ตีเลยไป
ตายหมดเด็ก
โอ้ยมี
มันตัดหลกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อย่าทำอย่างนี้เวลากดอ่ะ มันกัดไปก็ดีเลย
จี้เขาไปเออ
โอ้โหยายแก่
อะไร
นะ
I am
ลองยากลองยาก
เข้าไปดูดีเวอร์ของคนอื่นชัดไหมอ่ะหรือเป็นแค่ของฉันคนเดียวเนี่ย
แมวมาตั้งนานหายไปไหนอะ
เป็นผู้หญิงนะ ตายมาหมดโอ้ โอ้ โอ้ย
ของคนอื่นเป็นไหม
มันก็ทำแรงให้อยาก แล้วตอนอยากทำแรงไม่ดีนะ
แป๊บนึง เอออ่ะเออพัง ไม่วะ
โอ้ย เป็นไฟถิ่นมาโอ้ย นี่น่ะ แล้วเขย่าเป็นไฟถิ่นมา น่ะมันแกตาตลกอ่ะ โอ้ยสงสาร โอ้ย
มือใคร มือตัวเอง
อืมเขย่าไม่รู้น่ะ
เจ พูดแบบไม่ต้องออกเสียงนะใช้เน็ตค่ายอะไร
ทำไมตอนนี้ไปไฟเลยอ่ะ
ไม่จี้ไม่ได้แย่งหนูทุกคน <laughs> จี้ไม่ได้แย่งหนู
เปิดไม่ได้ นี่น่ะ
ช่างมันเถอะร้องเพลงละ อืมเดี๋ยวนะขอขอขอ
ขายพอดีอ่ะ
ไม่จี้นั่งอยู่ ขอโทษจริงๆทุกคน เดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่